สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่สองแล้วนะครับ ที่เอามาลงให้เพื่อนๆในเพจของ Skin View ได้ชมกันนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ ผมได้จัดกิจกรรมไปนะครับว่าให้เพื่อนๆที่ได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะครับ วิตามินซีนะครับ Brighten C Plus Super Anti Concentrate Serum เป็นวิตามินซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอนุพันธ์แมกนีเซียมแอสคอร์บิลฟอสเฟตนะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นหลอดแบบนี้ ก็คนที่ได้รับไปแล้วก็มาร่วมรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสรุปให้นะครับสำหรับ เอาแค่อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที่ได้ยอดกดไลค์มาเป็นสี่อันดับแรกนะครับ ก็คนที่สุดท้ายแล้วพอถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิพฤศจิกานะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะมี สาม ท่านนะครับ ที่ได้ยอดกดไลค์สูงสุดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลไปเป็น ตัว Brighten C Active Super Concentrate Serum นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินซี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นชนิด L ascorbic กับกันแดดหลอด สามสิบมิลลิลิตร ตัวนี้นะครับ ก็จะมีวิตซีแบบ เอ็ม เอ พี อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ พอพูดถึงวิตซี สองอันนี้ก็มีหลายคนถามกันว่าไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ L ascorbic กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Magnesium Ascorbyl Phosphate เนี่ยมันต่างกันยังไงใช้กันยังไงนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆว่า สอง ตัวนี้เป็นวิตามินซีเหมือนกันเป็นอนุแต่เป็นอนุพันธ์ที่แตกต่างกันนะครับ ตัว L ascorbic ตัวนี้นะครับ ตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ มันเป็นวิตามินซีที่เรียกว่าเป็นวิตามินซีสดนะครับ พูดกันง่ายๆ ผมไม่รู้ศัพท์เทคนิคใช้ยังไง แต่จากการศึกษามามันก็มันคือวิตามินซีสดนะครับ ทาไปบนหน้าปุ๊บ เซลล์เอาไปใช้ได้ทันทีเลย นะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้า เราต้องการใช้ให้มันได้ประสิทธิภาพดีที่สุด คือผลัดผิวได้ด้วยนะครับ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วย เป็น antioxidant ได้ด้วยนะครับ มันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่ก็คือว่าต้องใช้ในค่าเอ่อต้องปรุงนะครับ ให้ออกมาเป็นในสูตรปรุงแหมพูดเหมือนอาหาร ต้องผสมสูตรนะครับ ให้ออกมามีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดห้า นะครับ ก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าก็จะมีปัญหาอยู่ว่าสำหรับพื้นที่บริเวณบนใบหน้าที่บอบบางอย่างเช่นรอบดวงตาใกล้ๆกับริมฝีปากเนี่ยนะครับ ใช้ตัวนี้ไปอาจจะระคายเคืองได้ เพราะว่าค่า พี เอช มันต่ำมากก็คือเป็นกรดเข้มข้นนะครับ เอ่อแล้วก็บางคนใช้ก็อาจจะเกิดหน้าแห้งมากนะครับ หรือว่าอาจจะมีลอกแต่การลอกเนี่ยมันก็จะเป็นการลอกเนื่องจากตัวนี้ลงไปช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะครับ ก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็รอยสิวจางลงอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ผมใช้แล้วผมว่า ประสิทธิภาพในการทำให้รอยรอยดำครับจางลงนะครับจะดีมากกว่าตัวนี้ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมแอสคอร์บิลฟอสเฟตตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เอ่อเป็นวิตามินซีแต่ว่ามันจะมีอนุพันธ์ของ ในทางสูตรเคมีนะครับมันจะมีแขนงของแมกนีเซียมเนี่ยมาเกาะไว้เพื่อ ที่จะทำให้ตัวนี้มันเสถียรมากขึ้นเสถียรมากขึ้นดีกว่ายังไงคืออย่างตัวเนี้ย พอเจอน้ำก็จะเสื่อมสภาพไปอย่างรวดเร็วนะครับก็จะเขาเรียกออกซิแดนต์ไปเร็วตัวนี้จะเสถียรกว่าทาไว้บนผิวหน้าสามารถผสมสูตรที่เป็นน้ำได้แล้วก็จะอยู่ได้นานนะครับตัวนี้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันมีอนุพันธ์ของแร่อื่นมามาจับไว้อยู่พอเวลาเราทาไปบนหน้าเนี่ยหน้าเราจะมีเอนไซม์ ที่จะเข้ามาในการมานำพาเฉพาะวิตามินซีลงไปใช้นะครับเวลาทาไว้บนผิวหน้าก็ต้องรอสักพักหนึ่งคือตัวนี้มีอยู่ตามธรรมชาติครับไม่ต้องกังวลแล้วตัวนี้ก็จะระคายเคืองน้อยกว่าเนื่องจากเวลา ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำให้มันอยู่ในสูตรที่มีค่า พี เอช ต่ำๆก็คือใช้ได้ทำได้ถึง ห้าถึงเจ็ด เลยเป็นค่า พี เอช ที่เหมาะเออเป็นผิวหน้าปกติแข็งแรงปกตินะครับหรือว่าเป็นค่า พี เอช ที่เป็นกลางก็เทียบเท่าได้กับน้ำตัวนี้ก็สามารถทาได้ชิดขอบดวงตาเลยนะครับก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ทุกบริเวณพื้นผิวบนใบหน้าเรา นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่า มันเป็นอนุพันธ์ที่ทาไว้บนหน้าปุ๊บเซลล์ยังไม่สามารถไปใช้ทันทีเราต้องใช้แบบเอนไซม์มามามาจับมันเอาไปใช้เหมือนกับเหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับเหมือนกับแป้งนะครับแป้งกับน้ำตาลนะครับมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นน้ำตาลปุ๊บ เซลล์เราก็สามารถเอาไปใช้ทันทีแต่พอมันเป็นแป้งปุ๊บเราก็ต้องย่อยไปขั้นหนึ่งก่อนโดยใช้เอนไซม์ในร่างกายก็อย่างเช่นพวกน้ำลายน้ำย่อยพวกนี้นะฮะถึงจะเอา เอ่อตัวตัวตัวน้ำตาลตัวนั้นนะเอาไปให้พลังงานกับกับเซลล์เราได้นะครับก็จะเป็นลักษณะ ใกล้ๆกันนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอธิบายเป็นลักษณะของเคมีก็จะงงผมผมก็งง <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า เอ่อผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูนะครับ ว่าแต่ละวันหนที่แล้วผมบอกไปว่าทายังไงนะครับอย่างวันนี้ผมล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ท้ายๆไม่มีอะไรทำผมมาทา วิตซีให้ดูแล้วกันตัวนี้ก็จะได้ดูเนื้อด้วยนะครับนี่นะครับ ดูใกล้ๆนะครับพอทาออกมาเอาต้องควรใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วกลาง เห็นปะครับ โฟกัสยัง ปึ๊บ เฮ้ยโฟกัสว่ะ ก็เป็นเหลวๆใสๆนะครับก็ทาไปเลย นะครับใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้แบบว่าป้ายๆไปอย่างละหยดนะครับประมาณประมาณหยดน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆลูบ แนะนำว่าใช้นิ้วกลาง เอ้ยนิ้วนาง นิ้วนางนะครับเป็นนิ้วที่เบานะครับเอาไว้ใช้ทาครีมทาอะไรเงี้ยครับมันก็ จะไม่ไปทำให้ผิวหน้าทาคอด้วยนะครับ ทาคอด้วยเดี๋ยวคอย่นนะครับก็ ผมก็ทาอย่างเงี้ยครับ รอบดวงตาไปด้วยนะครับ ปาก คอ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็รอไว้สักห้านาทีสิบนาทีนะครับ มันก็จะซึม ไปเลยนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับก็แต่แต่แต่ถ้ามากไปก็เหนอะครับก็ทาให้มันพอดีครับเพราะว่า จะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆเสร็จแล้วก็ ทำกันแดดนะครับนี่คือกำลังจะออกจากบ้านพอดีครับเดี๋ยวอัพวิดีโอเสร็จก็จะออกจากบ้านก็เลยทาให้เพื่อนดูกันซะเลยนะครับ แล้วกันแดดเนี่ยครับมันจะ ฟูๆอย่างเงี้ย พอบีบออกมาปุ๊บมันจะเหมือนกับ วิปครีมอะครับ มันจะไม่ไม่เหลวอะครับ มันเป็นเนื้อแมทนะครับมันก็ จะไม่มัน เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ทาได้เลย เนื้อผลิตภัณฑ์เข้ากันดี นะครับเสร็จแล้วก็ทา ทานะครับอย่าวนนะฮะให้ลาก ลากไปทางเดียวกันนะครับ เกลี่ยไปทางเดียวกัน ปุ๊บอย่างนี้ก็เหมือนกันครับ ปาดขึ้นก็ได้ครับ ผมทาหมดเลยนะครับรอบดวงตาขนคิ้วก็จะโดนไปหมด ทาชิดขอบตาได้เลยตัวนี้มันเป็นกันแดดแบบ เขาเรียก physical ครับเป็นซิงค์ออกไซด์กับไทเทเนียมไดออกไซด์สองตัวนี้ไม่ระคายเคืองนะครับทาใต้ตาได้ พอทาเสร็จหน้ามันจะสว่างขึ้นนิดหนึ่งแบบ เห็นได้ชัดนะครับก็เท่เหมือนกันแล้วก็ทาคอด้วย ผมเมื่อก่อนไม่ทาคอนะคอดำปิดปี ยิ่งหลังคอเนี่ยนะครับลูบไปให้ถึงนะครับ ปาดไปในทางเดียวกันนะครับมันจะได้เคลือบพอดี ก็เสร็จแล้วครับ <laughs> ยังไงก็มาวิจารณ์กันได้กิจกรรมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมสรุปผลให้ดูว่าสามคนเอ้ยสี่คนตอนนี้ใครกำลังเป็นผู้เข้าชิงบ้างนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ